สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้ว MTA TT Channel วันนี้เราจะมารีวิว full team อีกแล้ว แก้ตัวของเมื่อวานแพ้ยับแพ้เยิม วันนี้ที่เราจะมารีวิวคือไม่ใช่มาดริดแล้ว จะเป็น full team ลิเวอร์พูล มาดูทีมก่อน นี่ไง เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนโลโก้ก่อน ที่จริงอ่ะไม่เปลี่ยน ก็ได้ เราจะไปเล่นแมตช์โคนามิคัพ แต่ว่าเปลี่ยนเถอะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อยู่ไหนอังกฤษอยู่ไหนเลยไปแล้ว เราจะมาแก้ตัวของเมื่อวาน ไม่เคยแพ้ยับอย่างนั้นเลย มาดูวันนี้จะเป็นเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า คนเลือกทีมไว้แล้วล่ะ เลือกทีมที่แพ้โอ้น่าเสียดาย ไม่เป็นไร สู้ขาดใจ เรามาจับคู่กันก่อน โอ้ยมุนเช้าอ่ะ พบกับ FC บาร์เซโลนา เรามาดูทีมเรา มาดูทีมเขาดีกว่าโอ้โหตำนานเพียรไคเวิร์ด เป็นหน้าเป้า มาราโดน่า โอ้โห มันจะสู้ได้หรือเปล่า โอ้โห หรือว่าจะโดนถล่มเมื่อวาน เราเปลี่ยนออโต้เลยกลัวเป็นเหมือนเมื่อวานไง ขออภัยเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ คุณจะสู้ได้หรือเปล่า หรือว่าจะโดนถล่มเมื่อวาน หรือว่าจะโดนหนักกว่านั้น มาแล้วครับ ฟีมิโน่ส่งให้ฟาบินโยฟาบินโยส่งให้ฟานไดฟานไดส่งข้าง โรเบอร์สันโรเบอร์สันให้ไวนาดุมไวนาดุม ปนให้ฟาบินโยอีกครั้ง ในฟีมิโน่ยังไงโอ้โหไม่ผ่านครับ เดยอง ส่งให้ใครครับ มาเข้ามาแล้วมาแล้วลูกนี้ยังไงโอ้เกือบไปแล้วโหยันโหดครับ เขามายันโหด เปิดยาด้วยอลิซองเปิดลูกนี้ถึงฟีมิโน่หรือเปล่า โอ้โหเขาสกัดได้ครับ ยังไงครับลูกนี้ครับโอ้โหยึกยึกยักยักอาโนแทงลูกนี้ให้กับซาร่าไม่ถึงซาร่า ติดโฮมตีตี้ครับ โอ้โห ยังไงครับฟาบินโยครับแทงลูกนี้ให้กับซาร่าซาร่าให้กับฟีมิโน่ฟีมิโน่แทงให้กับมาเน่มาเน่จะยิงโอ้ลูกนี้ไม่ยิงไม่ได้ติดปีเก้ของเขาครับ เอามาแล้วครับโอ้ อาโนยังไงสกัดโอ้สกัดมาราโดน่าไม่ได้เขายิงลูกนี้โอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้ อันที่สองครับ เปิดยาวลูกนี้ยังไงครับส่งให้ฟาบินโย เกต้ายังไงครับ แหวกนิดนึงครับฟีมิโน่ส่งคืน ให้ไวนาดุม ยังไงครับมาเน่มาเน่ครับ ส่งกลับโอ้โหไม่ทัน โอ้โหเขาบุกมาแล้วครับเมสซี่ครับ เมสซี่มาแล้วครับลูกนี้ยังไงครับเมสซี่ครับเมสซี่ครับส่งให้โอ้โห เฮ้ยเสียวไส้ โอ้โหเกือบไปแล้ว เมสซี่เกือบทำประตูให้ทีมเขาไปแล้ว โอ้โห ยังชอบครับลิเวอร์พูลปะทะบาร์เซโลนา ยังไงครับยังไงครับครับ โอ้โหเขาล้ำหน้าไปก่อน โอ้โหโดนใบเหลือนไปเลย โอ้โหไม่ดูภาพช้าซะด้วย อาลิซองเปิดลูกนี้ยังไงครับ ให้ฟาบินโยฟาบินโยส่งให้เกตาโอเกตาไม่ผ่านตำนานของเขาครับ เขาก็ไม่ผ่านอเลสซานเดอร์อาโนแทงลูกนี้ให้กับ โอ้โห เกตาจะเปิดลูกนี้ยังไงโอ้ติดบล็อก โอ้โห โอ้โหแต่ยังบอกว่ากูไม่ได้ทำ เทนอาโนจะยิงหรือเปล่าลูกนี้ยิงเลยนะ มีโอกาสสูง โอ้โหสเตกินปักออกได้ครับโอ้โหเกือบเข้าไปแล้วครับ เปิดเตะมุมด้วยเทนอาโนครับ เปิดลูกนี้ครึ่งโค้ดโอ้โหไม่ได้ครับ ออกหลังอีกแล้ว จะเปิดครั้งที่2ยังไงครับ ลูกนี้เปิด หลอกนิดนึง แล้วก็โอ้โหไม่ได้ครับ เมสซี่ครับแทงให้มาราโดน่ามาราโดน่ามาแล้วครับ สปีดมาแล้วครับมาราโดน่าของเขาครับ แล้วก็สกัดด้วยว่า ฟันได้ครับไม่ผ่านลูกนี้ส่งให้ครับโอ้โหถึงสเตเกนเลยโอ้โห สเตเกนเปิดยาวลูกนี้ ถึงมาเน่มาเน่โอ้โหจับบอลไม่ติด นะครับยังไงครับอลิสอาโนครับโอ้โหไม่ผ่านมาราโดน่าของเขาครับมาแล้วครับเขาเปิดลูกนี้ยังไงครับโอ้โห โกเมสสกัดนี่โอ้เกือบโดนไปแล้ว ที่สองเปิดลูกนี้ อยู่อีกนะแล้วก็ ให้กับเกต้าเกต้าเด่นสุดๆวันนี้มาแล้วครับเกต้าครับแล้วก็โอ้โหส่งไม่ได้ครับ ติดคุณพีตี้ครับ ยังไงครับอเลอโนครับส่งลูกนี้ครับให้ ซาร่าโอ้โหส่งอะไรอย่างนั้นโอ้โหโอ้โหหมดเวลา ครึ่งแรกโอ้โห ลิเวอร์พูลเสมอกับบาร์เซโลนา0-0ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรามาดูครึ่งหลังว่าจะเป็นยังไง ผมไม่เปลี่ยนแล้ว ผมเปลี่ยนออโต้แล้วล่ะ ถ้าเข้าไปเป็นกลัวเกมมันเด้งออกไง แรงผมตกพอดี เหมือนเมื่อวานโอ้โหน่าเสียดาย โอ้ยช้าจัง โอ้ย เริ่มครึ่งหลังมาแล้วครับ เขาเปลี่ยนเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนครับ ครับโอ้โหโกเมสครับยังไงครับลูกนี้เกือบโดนเฮ้ย ดีนะฟันได้สกัดได้เปิดยาวๆไปเลยโอ้โหผิดผ่านครับ ซาร่าจะสปีดโอ้โหสเตเกนออกมาถึงนี่เลย ลูกนี้ยังไงครับครับ มานี่ครับแทงให้กับฟีมิโน่แล้วก็ล็อกนี้ก็ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปแล้วครับ สวยลูกนี้ครับยิงเข้าไปแล้วครับโรเบโตฟีมิโน่ครับ นี่ครับดูท่าดีใจครับ โอ้โหหกข้ามไปแล้วไม่ให้ดูด้วยใจร้ายจริง โอ้เขาจะเปลี่ยนตัวครับ โอ้ทำไมมันนานจัง นานเกินไปกินข้าวหรือไง เอาออกมาแล้ว เขาถอดไคลเวิร์ดออกส่งให้ซัวเรสเข้ามา ตรงนี้ครับเดลิกมาแล้วครับโอ้โหเขามาอย่างไวครับ ซาลาแทงให้ฟีมิโนโอ้โหไม่ทันครับ เขาจะมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วก็ เดยองครับเปิดลูกนี้ ยังไงครับยังไงครับซัวเรสลูกนี้โอ้โหเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกต้าครับโอ้โหไม่ผ่านครับ ลูกไหนลูกไหนครับโอ้โหออกมาแล้ว เขาบุกมาต่อเนื่องเลย ไม่ให้พัดไม่ให้ผ่อนเลย ยังไงครับลูกนี้ครับ แล้วก็ โรเบร์ตสันเปิดลูกนี้ให้ถึงฟีมิโน่เลยไม่ถึงฟีมิโน่ครับ เมสซี่เคาะบอลกับ เดยองครับแล้วก็เติมลูกนี้แล้วก็เอายังไงลูกนี้ครับโอ้โหโดนเลยครับ โอ้โห FC บาร์เซโลนาตีเสมอได้ครับ ด้วยประตูของลุยส์ ซัวเรสโอ้โห โอ้โหพอทิ้งเขายิงให้ดูท่าดีใจพอทิ้งเรายิงไม่ให้ดูโอ้โห เอาอย่างนั้นก็ได้ครับ ตอนนี้เสมออยู่เวลาที่เหลือจะเป็นยังไงอ่ะเรามาดูครับ โกเมสครับส่งให้เทนอาโนแทงลูกนี้ไม่ผ่านครับโอ้โห ลูกนี้ยังไงครับ แล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหสเตเกนปัดได้ super save ครับโอ้โห โอ้โห ฟิมิโน่ยิงสวยนะลูกนี้ เขาจะมาอีกแล้วครับโอ้โห กดดันแล้วเปล่าวะฝั่งเขาอ่ะยิงออก โรเบอร์สันส่งให้ฟันไดเปิดลูกนี้ถึงฟีมิโน่หรือเปล่าโอ้โหเลยไปถึงสเตเกนเลยโอ้โห เขาเล่นบอลสั้นๆครับ โอ้เปิดเลยลูกนี้ยังไงครับ เทนอาโนครับแทงให้เกตาแทงให้ครับโอ้โหไม่ได้ โอ้โห บอลคุกคลิก ยังไงครับ มาอีกแล้วครับ โอ้โหเขาบุกมาต่อเนื่องเลยโอ้โหดีนะ อลิสซองปัดได้เซฟไว้ได้ นี่ยังไงครับ เขามาต่อเนื่องเลย ไม่ผ่านโกเมสครับโอ้โกเมสเตะเหี้ยอะไรของมันวะ แทงลูกนี้ไม่ทะลุว่ะโอ้โห ไวนาดูครับแทงอีกแล้วโอ้โห ปีเก้ของเขายานโหดลูกนี้มาครับฟาปินโยแทงให้กับซาร่ายังไงครับยิงโอ้โหไม่ผ่านอยู่ดี โอ้โห หมดเวลาครับผมโอ้ลิเวอร์พูลเสมอกับ FC บาร์เซโลนา1-1ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมารอดูกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye.